สวัสดีครับ คุณผู้ชมได้เวลาของสาระบันเทิงเชิงสร้างสรรค์กับข่าวศิลปวัฒนธรรมและบันเทิง NBT พร้อมกับผมอิฐปารินกันแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้นอกจากข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงบันเทิงแบบมีสาระและสร้างสรรค์มาให้ชมกันแล้ว เรายังมีหนังสือใหม่ดีๆที่น่าอ่านน่าสนใจในช่วงหนังสือออกใหม่ทุกวันพุธแบบนี้ด้วยครับ เริ่มที่ข่าวแรกกันเลยกับเรื่องราวดีๆของคนในวงการบันเทิงทั้งไทย และต่างประเทศต่างก็ทำความดีช่วยเหลือสังคมด้วยการสมทบทุน และบริจาคสิ่งของจำเป็นครับ
เป็นอีกครั้งที่คู่รักนักร้องนักแสดงอย่างหนุ่มบอยพีชเมเกอร์และภรรยาคนสวยเจี๊ยบพิจิตราจับมือกันทำสิ่งดีๆด้วยการบริจาคเงินจำนวนหนึ่งสมทบทุนซื้อเครื่องมือรักษาผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด -19 ให้แก่มูลนิธิรามาธิบดีเพื่อที่บุคลากรทางการแพทย์และโรงพยาบาลได้มีเครื่องมืออย่างเพียงพอรับมือกับสถานการณ์การระบาดระลอกใหม่ของเจ้าเชื้อไวรัสร้ายโควิด -19 ที่สร้างความกังวลและส่งผลกระทบโดยตรงให้กับคนจำนวนไม่น้อยรวมถึงทั้งคู่เองก็กลายเป็นคนบันเทิงกลุ่มแรกๆที่ทั้งถูกเลื่อนและยกเลิกตารางงานออกไปอีกครั้ง ขณะที่นางเอกสาวสวยคนดังจากแดนกิมจิพักชินเฮหรือน้องผักก็ได้บริจาคผ้าอนามัยประมาณ 90,000 ชิ้นให้แก่เด็กและเยาวชนในครอบครัวที่มีรายได้น้อยโดยใช้เงินทุน 20 ล้านวอนที่รวบรวมผ่านโปรเจกต์ Starlight Angel โดยผ้าอนามัยที่เตรียมมาบริจาคในครั้งนี้จะนำไปมอบให้เด็ก 500 คนในศูนย์สงเคราะห์เด็กประจำภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศ 62 แห่ง โดยทางต้นสังกัดของนักแสดงสาวคนดัง SALT Entertainment ก็ขอบคุณแฟนๆทั้งในประเทศเกาหลีใต้เองและต่างประเทศที่ร่วมกันทำสิ่งดีๆกับศิลปินในดวงใจพักชินเฮค่ะ
ต่อเนื่องด้วยเรื่องราวดีๆกันไปเลยนะครับ เมื่อนักแสดงนักร้องหนุ่มหล่อนักอนุรักษ์อีกหนึ่งคนของไทยโตโน่ภาคิน ก็ได้รับการคัดเลือกให้เป็นไอคอนด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมครับ
เดินหน้าทำความดีเพื่อสังคมอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะด้านการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จนกลายเป็นต้นแบบให้ใครหลายๆคนได้ลุกขึ้นมาตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นสำหรับนักร้องนักแสดงหนุ่มหล่อมากความสามารถโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์ที่ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้รับเลือกให้เป็น Gen T Leader of Tomorrow for Shaping Asia Future เพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้กับคนรุ่นใหม่โดยนิตยสารชื่อดังของสิงคโปร์ Tatler Asia Magazine ที่คัดเลือกจากบุคคลผู้มีอิทธิพลหรือผู้นำคนรุ่นใหม่ในด้านนักคิดและครีเอทีฟที่กระตุ้นความเปลี่ยนแปลงในทวีปเอเชียประจำปี 2020 นอกจากนี้เจ้าตัวพร้อมกับทีมงานโครงการ One Man and a Sea ยังได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติยศเครื่องหมายรักทะเลยิ่งชีพจากอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งซึ่งศิลปินนักแสดงคนดังก็ได้เผยความรู้สึกผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่ารู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้รับรางวัลครั้งนี้และยินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่สร้างแรงกระเพื่อมต่อคนทั้งโลกให้ตระหนักถึงสิ่งแวดล้อมที่เริ่มเสื่อมสลายไปเพราะน้ำมือมนุษย์ค่ะ
มีเรื่องราวดีๆของคนในวงการบันเทิงไปแล้วเปลี่ยนไปที่เรื่องของเสียงเพลงเสียงดนตรีกันบ้างกับเทศกาลดนตรีรวมคนดนตรีที่ไปมอบความสุขให้กับแฟนๆพร้อมแนวคิดเก๋ๆอย่าง Big Buffalo Music Festival ครับ
มาแปลกแหวกแนวไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครสำหรับเทศกาลดนตรีส่งท้ายปีในฟาร์มควาย อย่าง Big Buffalo Music Festival ที่จัดขึ้นโดยหัวเรือใหญ่ไอดอลสาวหนึ่งบางปู เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจกระจายรายได้ไปยังชุมชนชาวอุทัยธานี โดยขนทัพนักร้องตลกลิเกชื่อดัง ไปสลับสับเปลี่ยนกันขึ้นเวทีมอบความสุขผ่านเสียงเพลงเสียงดนตรีให้กับแฟนๆมากมาย บน2เวที อย่างเวทีการแสดงลิเก โดยลิเกคณะวรต้อสีมานครการแสดงตลกจากรายการก่อนบ่ายคลายเครียด โดยคณะตลกมากความสามารถ ไม่ว่าจะเป็นคณะเชิญยิ้ม อย่างเป็ด โย่ง โป้งเหน่ง จุ๊บจิ๊บ เด๋อดอกสะเดา นพวง ลูกตั้มคอมเมเดี้ยนและอีกเพียบ และเวทีคอนเสิร์ตของเหล่าศิลปินหลากรุ่นหลายวัย ไม่ว่าจะเป็นจอมขวัญกัลยา ทศพลหิมพานต์ สอนเพชร สอนสุพรรณ รวมถึงศิลปินรุ่นใหญ่นักแหล่ทำขวัญนาครุ่นครู ไวยพจน์เพชรสุพรรณ นักร้องเพลงลูกทุ่งรุ่นใหญ่แห่งเมืองเหน่อจังหวัดสุพรรณบุรี เสรีรุ่งสว่าง ตลอดจน 6 ศิลปินสายฮาจากวง 3.50 บาทด้วยค่ะ
มาพบกันแล้วนะครับกับช่วงที่ส่งเสริมปลูกฝังพร้อมสร้างค่านิยมในการรักการอ่านให้กับเยาวชนคนไทยกับช่วงหนังสือออกใหม่พร้อมกับสาวนักอ่านของเราคุณปาภัทราสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณอิฐ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะดิฉันก็มีหนังสือน่าอ่านน่าสนใจ ให้ได้เก็บไว้ใน list book ค่ะ อ่านกันในยามว่างหลายเล่มหลายแนวเช่นเคยค่ะ
ในวันนี้เราเริ่มกันเลยกับ3เล่มที่คุณปาภัทราเตรียมมานะครับจะเป็นอย่างไรกันบ้างอ่ะเล่มแรกเริ่มเลยครับ
ค่ะ สำหรับหนังสือเล่มแรกของเราวันนี้นะคะ ก็เป็นหนังสือที่น่าสนใจโดยจอห์น โมนาแฮนและปีเตอร์จัสสองนักเล่าเรื่องแห่งมนุษยวิทยาที่จะพาไปสำรวจวัฒนธรรมและสังคมสองหอคอยอันเป็นรากฐานของมนุษยวิทยานั่นเองค่ะ มนุษยวิทยาความรู้ฉบับพกพา Social and Culture Anthropology A Very Short Introduction หนังสือที่ผสมผสานทั้งหลักคิดและวิธีการ งานด้านชาติพันธุ์วรรณา ชาติพันธุ์วิทยา และมนุษยวิทยาสาขาหนึ่ง ที่ศึกษาและอธิบายวัฒนธรรมและพฤติกรรมแบบต่างๆ ของกลุ่มคน ระบบ แบบแผนทางสังคม ศาสนา ขนบธรรมเนียมประเพณี และวิถีชีวิตของกลุ่มคนนั้นๆ โดยใช้วิธีการคำนึงถึงข้อเท็จจริงแห่งประเด็นศึกษามากกว่าจะใช้วิธีการตามหลักทั่วไป และยกตัวอย่างเปี่ยมชีวิตชีวาจากพื้นที่ศึกษาจริง เพื่อให้เราได้เข้าใจถึงความหลากหลายของวัฒนธรรมและสังคมนั่นเองค่ะ สำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็เป็นเสมือนการแง้มประตูบานใหญ่ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อ่านออกไปท่องโลกทางมนุษยวิทยาเลยก็ว่าได้ค่ะ
ใครอยากเติมเต็มจินตนาการสร้างแรงบันดาลใจต้องไม่พลาดนะครับสำหรับหนังสือเล่มนี้เล่มต่อไปเป็นของนักเขียนท่านไหนครับ
ค่ะ ค่ะ สำหรับหนังสือเล่มต่อไปค่ะ ก็เป็นของนักเขียนที่ชื่อว่าฟิลิปปาเพอร์รี่ นักจิตบำบัดชั้นนำผู้มีประสบการณ์มากถึง 20 ปีเลยนะคะ ที่จะพาไปสำรวจเรื่องการเลี้ยงลูกด้านต่างๆในทุกช่วงวัยนั่นเองค่ะ เสียดายแย่ถ้าพ่อแม่ไม่ได้อ่าน หนังสือ How to ที่พาไปสำรวจเรื่องการเลี้ยงลูกรัก ซึ่งเราอาจได้รับซึมซับสืบทอดจากพ่อแม่ของเราอีกครั้ง เปรียบเสมือนกระจกที่สะท้อนความสัมพันธ์ในครอบครัวอย่างเข้าอกเข้าใจกัน เพื่อให้คุณและลูกพร้อมที่จะซ่อมแซมความสัมพันธ์ และก้าวเดินต่อไปได้อย่างมั่นคง พร้อมค้นหาความลับที่ซ่อนอยู่ภายใต้พฤติกรรมเกเรของลูก สลายความคาดหวัง และเปิดใจยอมรับความผิดพลาด พร้อมสอดแทรกคำแนะนำที่นำไปปรับใช้ได้จริง ให้เหมาะสมของแต่ละบ้าน อย่างเช่น เราควรดูแลจิตใจของลูกอย่างไรในครอบครัวที่พ่อแม่แยกทาง อะไรคือวิธีให้เกียรติลูก ไม่ใช่ตามใจลูก ขอบเขตความสัมพันธ์ที่เหมาะสมสำหรับลูกวัยรุ่น ควรเป็นแบบใด เราจะสร้างความผูกพันที่มั่นคง และเป็นที่พักพิงอันปลอดภัย ในวันที่ลูกเติบใหญ่ได้อย่างไรเป็นต้นนั่นเองค่ะ
เราเห็นความแตกต่างของ2 เล่มที่คุณปลาภัทรานำมาแนะนำกันนะครับต่างแนวต่างเนื้อหากันเลย
ค่ะ ค่ะ
เล่มต่อไปแล้วครับเนื้อหาจะเป็นอย่างไรครับ
ค่ะสำหรับหนังสือเล่มสุดท้ายของเราวันนี้นะคะ ก็เหมาะสำหรับสังคมปัจจุบันของเรามากๆเลยแหละค่ะ เพราะว่าจะมาให้ความรู้สร้างความเท่าเทียมกันของเพศสภาพนั่นเองค่ะ ออกแบบเพื่อความเท่าเทียม สกิดกรอบคิดเรื่องเพศด้วยเศรษฐศาสตร์พฤติกรรม What Works Gender Equality by Design ผลงานการเขียนจากปลายปากกาของไอริส โบเนตนักเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดที่จะพานักอ่านไปสำรวจอคติทางเพศ ที่แฝงอยู่ใต้โต๊ะทำงาน ซ่อนอยู่หลังห้องเรียน พรางตัวอยู่ในครอบครัว หรือแม้กระทั่งฝังรากลึกในทัศนคติของเราโดยไม่รู้ตัวพร้อมทำความรู้จักวิธีลดความเหลื่อมล้ำทางเพศด้วยเครื่องมือ อย่างการออกแบบอิงพฤติกรรม ผ่านงานวิจัยอ่านสนุกและกรณีศึกษาชวนทึ่งมากมาย เช่น กลยุทธ์ของ Google ที่ช่วยลดอัตราการลาออกของพนักงานหญิง อิทธิพลของผู้หญิงในตลาดหุ้นวอลล์สตรีทเป็นต้นนั่นเองค่ะ เสมือนขยับกรอบความคิดและสลัดอคติทางเพศ เพื่อสร้างสนามแข่งที่เท่าเทียม เอื้อให้ทุกคนได้แสดงศักยภาพ ยกระดับคุณภาพชีวิต และเปลี่ยนสังคมให้น่าอยู่ยิ่งขึ้น โดยไม่ต้องถูกจำกัดด้วยเพศสภาพอีกต่อไปค่ะ
ชอบเลยครับสำหรับสัปดาห์นี้น่าสนใจน่าอ่านทั้ง3เล่มใครที่สนใจอยากอ่านเล่มไหนลองไปศึกษาเพิ่มเติมหามาอ่านกันได้นะครับตามร้านหนังสือทั่วประเทศครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ แต่ถ้าใครที่ไม่อยากออกไปเดินเลือกซื้อเองเดี๋ยวนี้สะดวกมากๆเลยนะคะคุณอิฐเพราะว่าร้านหนังสือสำนักพิมพ์ต่างๆ ก็มีแบบออนไลน์ให้เลือกซื้อหนังสือกันแบบชิลๆอยู่ที่บ้านหรือว่าจะอยู่ที่ไหนก็ได้ค่ะที่คุณสะดวกค่ะ
ก็ดีมากๆเหมาะกับสังคมยุคนี้นะครับกับยุค New Normal ด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
วันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณสาวนักอ่านของเราด้วยคุณปาภัทรานะครับ
ยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ
และตอนนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมประมาณนี้วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ